สวัสดีค่ะวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เมืองเล็กๆของเยอรมันดีเซนบัคนะคะ มาชมความงามของถนนหนทาง บ้านเมืองก็เป็นไงนะคะ มาดูเนาะ <laughs> โอ้ดอกไม้สวยนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะดอกไม้ ดอกไม้สวยนะคะ อยู่ในบ้านนะคะ ในบ้านเนาะ อยู่ในบ้านของคนนะนี่นะ สวยนะคะ สวยมากเลยเนาะ ฤดูร้อนยังดอกไม้ยังสวยอยู่นะคะ ที่ดีเซนบัคนะคะ เนาะ สวยนะคะ แค่นี้นะคะ สวยนะคะ วันนี้มาดูดอกไม้สวยนะคะดอกไม้ดอกกุหลาบนี่ก็สวยนะคะ กุหลาบเนาะ กุหลาบสวยที่นี่ กุหลาบนะคะดอกต้นพริก ต้นพริก ต้นพริก ปาปริก้าแล้วพริกขี้หนูนี่ พริกขี้หนูปาปริก้า นี่ต้นปาปริก้านะคะ แล้วข้างล่างเป็นต้นองุ่นเห็นไหมคะมีลูกองุ่นแล้วนะ องุ่นมาแล้วนี่เห็นไหม ลูกองุ่น <laughs> นี่ใบองุ่นเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลูกองุ่นเนาะ สวยนะคะ สวยเนาะ สวยเนาะต้นองุ่นเห็นไหม นี่ค่ะแล้วข้างล่าง มีพริกอยู่ด้วย สวยนะ สวยนะคะ สวยดอกไม้ก็ยังมีที่นั่น ต้นองุ่นแบบนี้นะคะต้นองุ่นเนาะ องุ่นเห็นไหม มีลูกแล้ว องุ่นแบบนี้ใบมันแบบนี้นะคะใบมันกินได้เนาะเนี่ย เอาละค่ะ มาดูบ้านนี้นะคะบ้านนี้บ้านเล็กๆน่ารักน่ารักนะ มีดอกไม้หน้าบ้านแล้วก็มี ต้นพริกหน้าบ้านแล้วก็มีต้นองุ่นหน้าบ้านขยะหน้าบ้านเห็นไหมขยะแบบนี้นะคะ ต้นไม้หน้าบ้านแบบนี้เล็กๆบ้านเล็กๆนี่อยู่ดีเซนบัคนะคะ ในเยอรมันนะคะ มาดูลักษณะบ้านเมืองของคนเยอรมันนะคะบ้านเล็กๆนี่เมืองเล็กๆนะดีเซนบัคนะใจกลางเมืองนะมีต้นไม้สวยๆดอกไม้สวยๆวันนี้เห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ยดอกไม้สวยๆนะ นะ แล้วเมืองเล็กๆเมืองบ้านเมืองก็เป็นแบบนี้นะคะบ้านเมือง ตอนนี้ยังเงียบอยู่เลยไม่ค่อยมีคนเพราะว่ามี โคโรนาไวรัสด้วย บ้านเมืองตอนนี้เงียบ ถนนหนทางใช่ไหมสะอาดสะอาดนะคะ อันนี้ดอกไม้นะคะดอกไม้ อยู่หน้าถนนเนาะแค่นี้นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะมีรูปตรงกลางนี่มีสัญลักษณ์เป็นรูปโลก สวยนะคะนี่สัญลักษณ์ดูใกล้ๆนะคะ ขยายหน่อยเนาะจะได้เห็น สวยไหมคะ นี่เป็นรูปต้นไม้อยู่ข้างบนนะคะแล้วสัญลักษณ์รูปโลกเป็นสัญลักษณ์ของรูปเมืองนี้นะคะ แค่นี้นะคะ มาดูนะคะต่ออีกด้านหนึ่งของรูปโลกนะคะแบบนี้นะคะสวยไหมคะ แล้วมีอันนี้เป็นเขาเป็นเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นวงกลมเลยนะคะสำหรับรถวิ่งไปด้านเดียวถ้าไม่มี อะไรนะ traffic light traffic light ก็คืออะไรนะสัญญาณไฟจราจรเขาจะใช้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะในเยอรมันนะคะ นะเหมือนที่เมืองไทยเหมือนกันก็มีวงกลมแบบนี้นะคะ รถด้านในจะขับไปก่อนนะคะรถด้านนอกต้องรอนะคะแบบนี้เนาะ ลักษณะเมืองเป็นแบบนี้นี่มีดอกไม้ สวยๆทางด้านโน้นนะสวยๆที่โน่นดอกไม้สวยๆที่นั่นที่ถนนเนาะ ดอกไม้สวยๆที่เขาปลูกไว้ดอกไม้ นี่นะคะแค่นี้เนาะ แค่นี้นะคะ นี่ถนนหนทางก็เป็นแบบนี้เนาะ แค่นี้นะคะ จะเห็นนะคะที่นี่ดีเซนบัคนะคะเมืองเล็กๆเนาะมีอพาร์ตเมนต์เล็กๆแล้วก็มีต้นไม้อยู่นะอยู่ที่อะไรนะที่ บังคองอ่ะที่ ด้านข้างๆหน้าต่างนะคะเห็นเนาะต้นไม้อยู่หลังบ้านนะคะ สวยนั่นแหละนะต้นไม้เนาะต้นไม้ดอกไม้เขาสวยนะคะ เนาะแต่นี่ยังฤดูร้อนดอกไม้ยังเขียวๆอยู่เนาะ ดูโดยลักษณะโดยทั่วไปนะ ต้นไม้ดอกไม้นะคะ ต้นไม้ดอกไม้อยู่ตามบ้าน เราลักษณะ ลักษณะทั่วไปเนาะ ดูนี่แบบนี้ดู เห็นอยู่เนาะลักษณะบ้านเป็นแบบนี้มีต้นไม้ เขียวชอุ่มอยู่นะคะตอนนี้อยู่ในช่วงฤดูร้อน ต่อกับช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะฤดูร้อน ต่อกับช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะ อาคารบ้านเรือนก็สะอาดสะอ้านนะคะมีต้นไม้ยังเขียวชอุ่มอยู่นะคะเพราะว่าฤดูร้อนยังไม่หมดเนาะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะคิดว่าคงชอบ พามาดูโบสถ์นะอีวังคริสตุสอิมกามายเนี่ยนะคะโบสถ์เล็กๆเนาะมีโบสถ์เล็กๆข้างในนั่นนะคะ มีอะไรไม้กางเขน อยู่ที่โน่นเล็กๆไม้กางเขนเล็กๆอยู่ที่โน่นนะคะ ไม้กางเขนอยู่ที่นี่เนาะ ลักษณะของโบสถ์เขาเรียกว่าอีวังคริสตุสแปลว่า ศาสนาค่ะไม่ใช่โปรเตสแตนต์นะไม่ใช่คาทอลิกนะคะ โบสถ์เล็กๆเนาะอย่างนี้นะข้างในก็จะมี อาจจะไม่มีรูปพระเยซูข้างใน อันนี้ก็มาดูทางเข้าของโบสถ์นะคะนี่ประตูเป็นอย่างนี้ประตูมีอะไรนะไม้กางเขนอยู่ข้างบนแล้วก็ประตูเข้าแล้วข้างในโบสถ์เป็นที่สวดมนต์นะคะ ที่สวดมนต์หรือมีงานปาร์ตี้อะไรเขาจะมาที่นี่กันเนาะเล็กๆของเมืองเล็กๆนะคะ เมืองเล็กๆก็โบสถ์เล็กๆนะนี่เห็นไหม เขาเรียกโบสถ์ของคนโปรเตสแตนต์นะคะไม่ใช่คาทอลิกเนาะ ไม่มีรูปพระเจ้านะคะ ลักษณะแบบนี้เนาะที่จอดจักรยานข้างหน้านี่นะคะ แล้วข้างนอกก็เป็นสวนมีดอกไม้ต้นไม้ร่มรื่นดีนะคะ ดอกไม้ต้นไม้ร่มรื่นนะคะเดี๋ยวนี้ยังฤดูร้อน ช่วงต่อระหว่างฤดูร้อนกับฤดูใบไม้ผลิต้นไม้ยังดอกไม้สวยนะคะ ดูดอกไม้สวยนะคะเนี่ย ดอกไม้สวยแล้วอันนี้ ก็มีดอกไม้ดอกกุหลาบปลูกไว้หน้าบ้านนะคะนี่ ดอกกุหลาบปลูกไว้หน้าประตูโบสถ์เลยนะคะ นี่ดอกสวยนะ ดอกเล็กๆนี่สวยนะคะ ดอกนี้ก็สวยนะ นี่ค่ะดอกเล็กๆเนี่ยแบบนี้นะคะดูลักษณะ ของโบสถ์นะคะโปรเตสแตนต์ โบสถ์โปรเตสแตนต์นะคะ โบสถ์โปรเตสแตนต์เป็นแบบนี้นะคะทางเข้า ของเมือง ดีเซนบัคเนาะ นะคะข้างในโบสถ์เล็กๆนะคะเพราะว่าเป็นเมืองเล็ก ถนนหนทางแบบนี้นะคะ ต้นไม้ก็ยังเขียวชอุ่มอยู่เนาะนี่ ต้นไม้ยังเขียวชอุ่มอยู่นะคะ ต้นไม้ดอกไม้ ดอกไม้นี่สวยสีสวยนะเนี่ย ดอกกุหลาบสีสวยนะคะ สวยเนาะดอกกุหลาบ แล้วก็ไป เข้าไปข้างในบ้านเข้าไปที่ประตูของโบสถ์นะ อันนี้ดอกไม้สวยนะคะ ดอกไม้นี่สวยเนาะ ตรงนี้เขาบอกยังอยู่ฤดูร้อน ดอกไม้สีสวยนะคะนี่นะ ดอกไม้สีสวยนะคะ ยังสีสวยอยู่เนาะ ต้นหน้าบ้านสวนนะร่มรื่นนะคะร่มรื่นมากๆอพาร์ตเมนต์ของเขาที่โน่นนะเล็กๆแค่นี้นะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะคุณนะคะอีกด้านหนึ่งของโบสถ์นะคะด้านหลังนี่นะคะ เห็นไหมคะโบสถ์เล็กๆไม่ใหญ่นะคะ เนาะสำหรับคนเมืองเล็กๆนะคะ สำหรับสวดมนต์มามีงานปาร์ตี้อะไรมีสวดมนต์นะคะเรามีอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยอย่างนี้ลักษณะอพาร์ตเมนต์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ มี ก็จำนวนคนไม่เยอะก็อพาร์ตเมนต์เล็กๆนะคะแค่นี้ก่อนนะคะนี่อีกด้านหนึ่งของโบสถ์นะคะสวยเนาะ แดดกำลังออกอากาศดีนะคะ แดดกำลังออกดีนะ ธรรมชาติสวย แดดกำลังออกดีนะคะเมืองเล็กๆนะ เงียบสงบ ดูลักษณะนะคะอพาร์ตเมนต์ของเขานะคะสวยนะคะสวยเนาะต้นไม้แล้วก็ที่อะไรนะที่ด้านหลังบ้านก็จะมี บังคองนะ จะมีนั่นอะไรดอกไม้นะฮะ ดอกไม้ส่วนใหญ่จะเป็นดอกไม้ปลูกไว้ตามหลังบ้านเนาะ มีอีกอันนี้อพาร์ตเมนต์อันนี้เล็กๆนะคะ เพราะว่าคนไม่เยอะเท่าไหร่เขาต้องมีอพาร์ตเมนต์เล็กๆนะสวยนะคะฤดูร้อนยังไม่หมดแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เราพาเพื่อนๆมาฉันมาพาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองดีเซนบัคอยู่ทางตะวันออกของ เมืองฟรังก์เฟิร์ตนะคะประมาณ20 กิโลเมตรเนาะ ขึ้นรถไฟมาเนาะรถไฟช้านะ ประมาณ20 นาทีก็ถึงละ20 กิโลเมตรมาดูเมืองเล็กว่าเขามีความเป็นอยู่ยังไงนะเมืองเงียบสงบไหมอะไรสวยๆงามๆก็จะถ่ายมาให้ดูนะคะ แค่นี้นะคะ เชิญรับชมรับฟังเชิญชมได้เลยนะคะ <laughs> อันนี้ลักษณะอพาร์ตเมนต์จะสวยนะคะลักษณะอพาร์ตเมนต์ที่คนอยู่จะอยู่แบบนี้เนาะ สะอาดสะอ้านใช่ไหมคะ เรียบร้อยลักษณะมีต้นไม้ดอกไม้อยู่หน้า ต้นไม้ดอกไม้อยู่หน้าบ้านหรือหลังบ้านสิหลังบ้านเนาะ นี่เป็นช่วงฤดูร้อนต่อกับฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ดูเมืองเงียบสงบนะคะคนน้อยแล้วก็แต่ว่าเมืองนี้นะคะเป็นเมืองอุตสาหกรรมนะคะมีโรงงานเยอะเลยโรงงานรองเท้าโรงงานกระดาษโรงงานเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองนี้เมืองเล็กๆอยู่ไกล จากเมืองใหญ่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาชมเมืองดิเซนบัคกันค่ะเมืองอุตสาหกรรมนะคะมีโรงงานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะ มีสถานีรถไฟมีเมืองเล็กๆมีคนก็ไม่เท่าไหร่นะคะห่างจากเมืองฟรังก์เฟิร์ตประมาณ20 กิโลเมตรนะคะ เชิญชมเลยนะคะ ดอกไม้นี่สวยนะคะต้นนี้ เขาปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ของเมืองนี้นะคะปลูกดอกไม้ไว้หน้าบ้านนะมี อันนี้ก็ดอกไม้สวยๆอยู่หน้าบ้านก็มีนะคะ หลังบ้านนะ ดอกไม้สวยๆหลังบ้านนะ นี่ก็มีดอกไม้ มาดูดอกไม้สวยๆนะคะนี่ ต้นไม้ เล็กๆโอ้โหสีสวยนะดอกสีสวยนะ ดอกสวยใช่ไหมคะ ดอกสวยมากๆเลยนะ สีสดใสดีนะคะ สีสดใสนะคะอันนี้ก็มีดอกไม้ที่โน่นนะคะดอกไม้ที่นี่นะคะ เรามาดูความสวยงามของดอกไม้เนาะ สีสวยๆ สีสวยนะคะเนี่ย สีสวยมากๆเลยเนาะ สีแสดสีแสดสีแสด สีสดใส สีสดใสดีนะคะเนี่ยนะ สวยมากนะ เอาละ ที่นี่เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะลักษ ษณะอพาร์ตเมนต์ นะสวยน่าอยู่นะคะ สะอาดสะอ้านเนาะแค่นี้นะคะ ที่จอดรถแล้วก็หน้าบ้าน แค่นี้นะคะ ไม้อยู่หลังบ้านนะสวยเนาะบ้านนี้ ดอกไม้นะสีสดใสนะคะเนี่ยแดดกำลังออกดีนะสวยนะคะแค่นี้นะคะนี่รถกำลังออกมาแล้วที่ทางเก็บรถ ห้องเก็บรถนะคะด้านนี้เป็นที่เก็บรถนะคะ แค่นี้นะคะ สวยมากเลยเนาะดอกไม้ต้นไม้นะคะแค่นี้นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้นะคะรถ นี่รถลักษณะรถของพยาบาลที่ไปเยี่ยมบ้านคนไข้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ฝากฟรีก็ดีแปลว่า occupation nursing นะคะ เนาะ นี่นะคะ นี่ลักษณะรถ ambulance ฟรีก็ดีเป็นแบบนี้นะคะไปเยี่ยมบ้านคนไข้ต้องมีรถแบบนี้ไปหาเขานะคะเขาถึงจะเชื่อถือเรา <laughs> ที่นี่แบบนี้นะคะ แค่นี้นะคะลักษณะรถนี่สวยนะคะ ด้านหน้าด้าน นี่แบบนี้นะคะลักษณะรถนะ อ่ะค่ะแค่นี้นะคะบ๊ายบายนะ เรามาดูลักษณะอพาร์ตเมนต์ของเขาที่นี่นะคะเป็นแบบนี้เนาะเล็กๆบ้านอพาร์ตเมนต์ของเขานะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ ลักษณะบ้านอพาร์ตเมนต์ของเขาที่เมืองดีเซนบัคเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะเนาะ เห็นไหมคะนะ ลักษณะนะคะ น่าอยู่เนาะ <laughs> เงียบนะคะเงียบสงบมาดูลักษณะด้านหน้าของอพาร์ตเมนต์นะคะเห็นไหมคะทาด้วยสีสันที่สวยงามนะคะ สีสันสวยงามนะคะอพาร์ตเมนต์ทั้งหลายแหล่นะคะสีสันสวยงามนะคะ ท้องฟ้าวันนี้สวยมากๆเลยเนาะ สีฟ้านะคะดูดิ สีสันสวยงามนะคะสีสันเนาะ เห็นนะ สีสันสวยงามนะคะแล้วประตูทางเข้าเขาจะมี ประตูทางเข้านะคะก็จะมีอะไรนะ กล่องใส่จดหมายไว้หน้าบ้านนะคะแล้วเข้าประตูเข้าไปต้องมีกดออดก่อนนะคะแล้วก็ประตูเข้าไปแล้วก็มีลิฟต์ขึ้นไปนะคะ เนาะ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เราพาเพื่อนๆมาชมบ้านอพาร์ตเมนต์ค่ะเมือง ของดีเซนบัคนะคะเมืองแห่งอุตสาหกรรมนะคะ ห่างจากฟรังก์เฟิร์ตมา 20 กิโลเมตรค่ะ ตอนนี้เรามาดูนะคะอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ เรามาดูธรรมชาติรอบๆเมืองฟรังก์เฟิร์ตกันนะรอบๆดีเซนบัคนี่ค่ะเมืองเล็กๆเนาะ เล็กๆเล็กๆไปยังออฟเฟนบัคฟรังก์เฟิร์ตนะคะ รถไฟกำลังวิ่งนะคะดูยังมีสีเขียวต้นไม้เขียวชอุ่มนะคะดูธรรมชาตินะคะ สวยนะคะ ดูบนรถไฟนิดหน่อยเนาะ รถไฟวันนี้นะเราจะไปที่ นี่นะคะออยเซนสตรัมฟรังก์เฟิร์ตนะคะ แล้วก็ไปนี่เดินนี่เฮาส์นะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่มีคนนะคะตอนนี้คนไม่ค่อยมีนะไวรัสโคโรนาไวรัสไม่มีคนเท่าไหร่